สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแขกในวิชาสุขศึกษานะคะ ความปลอดภัยในชีวิต เรื่องอันตรายจากการเล่น และการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอันตรายที่บ้านและโรงเรียนนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดพ 5.1 ป 1/2 บอกสาเหตุและการป้องกันอันตรายที่เกิดจากการเล่นพ 5.1 ป 1/3 แสดงคำพูดหรือท่าทางขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเมื่อเกิดเหตุร้ายที่บ้านและโรงเรียน ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอันตรายจากการเล่นเป็นยังไง อันตรายจากการเล่น การเล่นของเด็ก เช่น เล่นของเล่น เล่นกีฬา เล่นเครื่องเล่น และการรวมกลุ่มการเล่นเกม สามารถก่อให้เกิดอันตรายได้ หากเล่นไม่ถูกวิธีนะคะ สาเหตุของอันตรายจากการเล่น 1. ของเล่นที่ไม่ปลอดภัย การเล่นของเล่นที่อาจก่อให้เกิดอันตรายก็อย่างเช่นนะคะ ของเล่นที่ต้องใช้ไฟฟ้า ของเล่นที่มีความแหลมคม สามารถก่อให้เกิดอันตรายกับผู้เล่นได้ ดังนั้นเวลาเราเล่นก็จะต้องระมัดระวังนะคะ 2. สถานที่ที่ไม่ปลอดภัย การเล่นในสถานที่รกร้างหรือใกล้สถานที่อันตราย เช่น เขตก่อสร้าง ริมถนน ทางรถไฟ แม่น้ำ หรือใกล้เสาไฟฟ้า สถานที่เหล่านี้อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ 3. การใช้ความรุนแรง การเล่นโดยใช้ความรุนแรง ไม่ปฏิบัติตามกฎกติกาการเล่น เช่น เล่นเกม เล่นกีฬา อาจทำให้เกิดการทะเลาะ ชกต่อยกันได้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการป้องกันอันตรายจากการเล่น การเล่นเป็นกิจกรรมที่นิยมทำร่วมกันในวัยเด็ก ซึ่งเราก็สามารถป้องกันอันตรายที่เกิดจากการเล่นได้ดังนี้นะคะ ไม่เล่นในสถานที่อันตราย เช่น ใกล้สายไฟฟ้าแรงสูง สถานที่รกร้าง หรือริมถนน ไม่เล่นของเล่นที่อันตราย หรือว่าต้องเล่นตามกฎกติกาตามขั้นตอนการเล่นอย่างถูกต้อง ไม่เล่นใกล้ถนนหรือแม่น้ำลำคลอง ไม่ใช้ความรุนแรงหรือแย่งของเล่นกัน นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราป้องกันอันตรายจากการเล่นได้ ต่อมานะคะ เรื่องที่จะเรียนต่อไปก็คือการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอันตรายที่บ้าน และโรงเรียน เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่บ้านและที่โรงเรียนจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องสื่อสารเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เพื่อที่ให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกวิธี ดังนั้น ผู้ขอความช่วยเหลือควรรู้จักวิธีการขอความช่วยเหลือที่ถูกต้องดังนี้นะคะ 1. บุคคลที่ควรขอความช่วยเหลือ เมื่อเกิดเหตุร้ายที่บ้าน เราควรขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือผู้ที่อยู่ในบ้านกับเรานะคะ เมื่อเกิดเหตุร้ายที่โรงเรียน เราก็ควรขอความช่วยเหลือจากครู หรือเพื่อน หรือว่าบุคคลอื่นๆในโรงเรียนนะคะ 2. คำพูดและท่าทางของการขอความช่วยเหลือ ร้องตะโกนเสียงดังเพื่อขอความช่วยเหลือ หรือโบกมือเพื่อให้ผู้อื่นเห็นเรานะคะ จะได้เข้ามาช่วยเหลือเราได้ บอกลักษณะอาการบาดเจ็บได้ถูกต้อง เช่นถ้าเกิดเด็กๆหกล้มนะคะ แล้วก็เจ็บที่หัวเข่า ก็ควรจะบอกผู้ปกครองหรือคุณครูได้ว่าตัวเองเจ็บที่หัวเข่านะคะ เพราะว่าผู้ที่ช่วยเหลือจะได้ ช่วยเหลือเราได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็การขอความช่วยเหลือด้วยถ้อยคำที่สุภาพ อย่างเช่นนะคะ เราจะบอกคุณครูให้ช่วยเหลือเราก็จะใช้คำพูดที่สุภาพ คุณครูครับช่วยผมด้วย ผมโดนตะปูตำที่เท้าครับ แล้วเมื่อเราได้รับการช่วยเหลือเราก็ต้องกล่าวคำขอบคุณด้วยนะคะ ถ้าเราปฏิบัติตนเพื่อขอความช่วยเหลือได้อย่างถูกต้อง จะทำให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกวิธี โดยเฉพาะการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จะทำให้อาการบาดเจ็บบรรเทาความรุนแรงลงได้นะคะ หลังจากเรียนเสร็จแล้วนะคะ คุณครูแขกจะให้เด็กๆทำแบบประเมินตัวชี้วัด ในหน่วยของความปลอดภัยในชีวิตนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งงานคุณครูในคลาสรูมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ